ทุกคนคงรู้แล้วนะคะว่า Foodpanda เนี่ยเตรียมปิดกิจการในประเทศไทยเราวันที่ 23 พฤษภาคมนี้แล้วค่ะ แต่บอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่การเลิกส่งอาหารแน่ค่ะ เพราะว่ายังมีเรื่องของ PDPA เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพราะว่าข้อมูลที่เราเคยให้ไว้กับ Foodpanda นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลอีเมล หรือว่าช่องทางการชำระเงินเนี่ยก็ยังอยู่กับ Foodpanda อยู่ค่ะ โดยตามกฎหมาย PDPA มาตรา 37 แล้วก็มาตรา 40 นะคะ ถ้าเลิกกิจการแล้วเนี่ยข้อมูลที่เราไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป ต้องลบแล้วก็ทำลายทิ้งทันทีค่ะ การที่ไม่ลบแล้วก็ไม่จัดการข้อมูลนะคะ แล้วข้อมูลเกิดรั่วไหลขึ้นมาเนี่ยเท่ากับเสี่ยงโดนค่าปรับนะคะ แล้วก็เสี่ยงโดนฟ้องอีกด้วยค่ะ โดยล่าสุดนะคะทาง PDPC เนี่ยก็ได้มีการเร่งประสานงานติดตามกับทาง Foodpanda แล้วนะคะ ถึงแผนการลบทำลายข้อมูล แล้วก็วิธีการป้องกันการเกิดข้อมูลรั่วไหลด้วยค่ะ PDPC เขาก็ย้ำมาด้วยนะคะว่าไม่ว่าจะเลิกกิจการควบรวมกิจการหรือว่าย้ายข้อมูลไปต่างประเทศเนี่ยต้องมีการลบทำลาย หรือว่าการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องด้วยค่ะ แต่ถ้าหากว่ายังจะมีความจำเป็นที่จะต้องจัดเก็บข้อมูลไว้นะคะ ต้องทำให้ข้อมูลเนี่ยเป็นในรูปแบบของ anonymization ซึ่งก็คือการทำให้ข้อมูลไม่สามารถระบุตัวตนได้ ซึ่งใครก็ตามนะคะ ถ้าได้ชุดข้อมูลนี้ไปนะคะ ก็จะไม่สามารถระบุตัวตนของเจ้าของข้อมูลนั้นได้นั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ เนื้อหาสาระข่าวของเราน่าสนใจหรือเปล่า ถ้าชอบข่าวสาร PDPA ดีๆ แบบนี้นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ